สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องอีสานปันสุขนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปลงสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาให้ดูวัวนะครับ วัวที่ เขามันหลุดนะครับ นี่นะครับ ภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวเดินเปลี่ยนมุมก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูเขามันนะครับ เดี๋ยวมันไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวจะเอาอาหารวัวมาใส่ให้ก่อนนะครับ นี่นะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เขามันหลุดออกมานะครับ นี่นะครับ ข้างในเขาก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่นะครับ เขา มีอยู่แบบไหน น่าจะแบบนี้นะครับ สาเหตุที่หลุดนะครับ สาเหตุที่หลุดก็ไปชนกับตัวโน้นนะครับ ตัวที่ผูกอยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนปล่อยออกจากคอกนะครับ นี่นะครับ ปล่อยเพิ่งเดินไปถึงตรงโน้นนะครับ ก็ชนกันเลยนะครับ ชนไม่นานนะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ เขาตัวนี้ก็หลุดออกมาเลยนะครับ ดูนะครับ ตัวเขานี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้างในก็ ถ้าเป็นคนก็เป็นเหมือนเล็บนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เองนะครับ ไอ้วัวตัวนั้นเพิ่งเอามาใหม่นะครับ ตัวนั้นมันเขาใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวโน้นนะครับ ตัวโน้นเขามีขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับ แต่ตัวนี้จะดื้อกว่าตัวโน้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นคน จะเป็นตัวที่ไปชนตัวโน้นนะครับ สู้เขาได้นะครับ แต่ เขามันมีขนาดเล็กนะครับ ก็เลยเปราะไปหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นวัวท้องนะครับก็กำหนดคลอดก็เดือนหน้านะครับ ก็ผสมชาโรเล่นะครับผสมตัว ตัวนี้ก็ลูกของเขานะครับตัวนี้ผสมหลอดนะครับ นี้ผสมของกรมปศุสัตว์ไปนะครับอายุก็ ประมาณสิบสามเดือนนะครับอันนี้ออก นี่นะครับ ดูลูกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผสมตัวนะครับนี่นะครับลูกตัวนี้นะครับ มันจะผอมๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นตัวนั้นก็ ผสมตัวเหมือนกันนะครับแม่ก็ตายไปนะครับโดนเชือกพันขานะครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ เราอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระก็ไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ครับ